สวัสดีค่ะกัราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องจ๋ามคำเชียงตุงนะคะ
คร บ วันนี้ น่าเบื่อน่าเบื่อ
วันนี้น้องจ๋ามก็จะมากับน้องเหมยนะคะ จะมาชวนกันทำขนมอีกแล้วนะคะ
อืม
วันนี้เราจะไปทำอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้
มัน
วันนี้เราจะไปทำอาหารมันเหมือนข้าวเกรียบนะคะ
เหมือนข้าวเกรียบ
คือแบบวันนี้เราจะไปดูกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าข้าวเกรียบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ น้องจ๋าไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะ นี่ก็จะเป็นสาหร่ายนะคะ
ขนมกุ้งหรือเปล่า
มันเป็นสาหร่ายมันไม่ใช่ขนมกุ้งมันคือข้าวเกรียบนี่แหละ มันก็คล้ายๆเส้นพาสต้า อืม นี่ให้ดูชัดๆ
เมื่อกี้นึกว่าเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้นึกว่ามันทอดเสร็จแล้วจะมากินแต่กินไม่ได้
นี่สาหร่ายทำจากอะไรอะ
ทำมาจากเตา
ไม่รู้เหมือนกันทำมาจากอะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่คนทำ
ฮ่าฮ่าถูกแล้ว
อืม อ้าลุย <laughs> อ้าลุย
อร่อย แล้วไฟร้อนแล้ว น้ำนะ
นี่เราจะมาเทียน้ำมันกันนะคะ นี่นึงแค่นี้มันไม่พออะไรหรอก
มือสั่น
พอแล้วพอแล้ว
แล้วก็มาดู
ร้อนน้ำมันมันเดือด แพ้เด็กแล้ว
นี่เลย น้ำมันเริ่มจะร้อนแล้วนะ
น้ำมันมันเริ่มจะร้อนแล้วนี่มันโดนอะไรอ่ะมันเป็นมันเป็นน้ำมันอยู่แล้วเหรอ
ฟองออกมาแล้ว
ดูก่อน
โอ้ยโอ้โห
โอ้ยมันกระเด็น
มันกระเด็น กระเด็นทางโทรศัพท์นะคะ
อืม
มันยังไม่ค่อยร้อนดูสิมันโอ้น่าอร่อยมาก
แป๊บนึง คนดูมันดูมันอุ้ยน่าอร่อยอ่ะ ใช้ตะเกียบ
มาเจอทำได้
เนี่ยพื้นเหรอ
ปึ๊บไม่ยัง
พื้น พื้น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 
<laughs>
กลับด้านกันนะคะทุกคน ว้าวทุกคนน่ากิน
ว้าว ได้จริงนึกว่ามันจะเล็กๆนะ ใหญ่ๆมาก
เห็นมันเล็กๆอะเนี่ยเห็นมันเล็กๆแต่จริงๆแล้วออกมาใหญ่มาก
น่าอร่อย
นี่ทุกคนมันออกมาอีกแล้ว
ใส่เส้นใส่เส้นกัน ว้าวต้องกลับด้านใช่ไหมเนี่ย
ใส่ไปอีกกลับด้านสามอันนะ
โอ้โหอย่างเร็วอะโอ้โหตัวนี้มันจะเสียชีวิตตัวเนี้ย
โอ้โหเธอ
มันไม่รอดหรือเปล่าเนี่ย น่าอร่อยอ่ะ ซื้อมาเยอะๆเดี๋ยวนี้โอ๊ย นี่เลย อันนี้มัน
นี่เราจะทำให้มันหายใจไม่ออกนะคะ
ทำไมตัวนี้มันถึงไม่เป็นไรเลยตัวนี้มันมันเป็นไรเนี่ย ต้องเรา
นี่ตัวนี้ขึ้นอีกแล้วทุกคน
เมื่อกี้เราไม่แตะมันหรือเปล่า
เนี่ยอันนี้เอาออกได้แล้วตัวนี้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอะ
ใช่
นี่โอ้โหเหลืองเป็ด
นี่ก็ได้นะ
บักเป็ด
น้องรอกินครับทุกคน
ใส่อีกเลย
น้องพี่รอกิน
ออกก่อน มือเราล้างสะอาดแล้ว <laughs> โอ้โห คนทำก็ตั้งใจนะฮะ นี่มันเหลืองอยู่แล้วนั่นน่ะ ตรงนั้นมันเหลืองแล้วเอาออกเถอะ
เหลืองแต่ว่าข้างล่างข้างล่าง
เอาออกเถอะนั่นน่ะ นี่ใส่ไปอีก
ปีให้ทางโอ้ยใส่อย่างเยอะ
เอาให้มันตันๆไปเลย
มันจะหายใจไม่ออก
เราใส่อย่างเดียวนะคะ
เราก็กินมันอยู่แล้วค่ะ
เนี่ยเอาออกเลยมัน
อุ้ยมันจะมันไหม้แล้ว
มันไหม้แล้ว
ตูดมันตูดมัน
ถ้าไม่พูดดีๆจะบอกว่ามันจะเข้มแล้ว
อันนั้นนั่นนั่นนั่น
<laughs> มันจะเข้มแล้วนะคะทุกคน จริงๆแล้วจะบอกว่ามันจะไหม้แล้ว เลยบอกว่ามันจะเข้มแล้ว
โอ้โหอันนี้ก็เค็มแล้วครับมาแล้ว
โอ้น้ำมันมันร้อนเกินแล้วทุกคน เราต้องปิดไฟก่อนนะคะ
ปิดไฟไปก่อนเลยมันเหลืองหมดแล้วมัน มันไม่ดีแล้ว
เดี๋ยวมันจะแบบมันไม่ดีอ่ะ
มันไม่มันมัน
นี่มันไหม้แล้วทุกคน
มันแค่มันแค่แหลมแล้วค่ะ
มันเข้มแล้วมันเข้มแล้ว
กำเฮา
เข้มเกินปุ๋ย
ภาษาของเรานะคะ
ว้าวว้าวว้าวดูน้ำมันมันร้อนเราแบบปิดไฟก็ยังออกอยู่นะคะ
โอ้
ว้าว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 
โอ้ยอย่ามาติดไอ้ตัวนี้สิไอ้ตัวนี้ก็อยู่นิ่งๆสิ
นี่ควันออกมุงฮ่าฮ่ายังปิดไฟอยู่ฮ่าฮ่าน้ำมันมัน
ฮ่าฮ่า
แล้วไปไหนเนี่ย
ร้อนเกินฮ่าฮ่าฮ่า
นั่งอ่ะ
มันไม่ค่อยพองเหมือนเมื่อกี้แล้วตัวนี้พองมาก คือว่า
ตอนแรกๆนะโอ้โหโคตรโคตรอ่ะ
ก็สวยแต่ตอนนี้มันไม่เห็นสวยเลย
เดี๋ยวเราจะมาทอดสาหร่ายกัน
สาหร่ายสาหร่าย
เดี๋ยวค่อยทอดนะคะนี่สาหร่ายมีพริกด้วย
ไม่ได้ทอด อ่ะมีพริกอะไรไม่ใช่มีพริกเหรอ
เนี่ย
มีพริก
มีพริก
อ๋อเนื้อมีพริก
มันคือพริก
มันมีพริกแล้วก็ถั่วลิสง ถั่วลิสงไม่ใช่สม
แล้ว สาหร่าย
หอมเนี่ย
มันคือเตา เดียว
อีกแล้วนะคะทุกคน
ใส่แค่ตัวเดียวนะ น้ำมันไม่ร้อนแล้ว
ไฟมันยังจะร้อนอยู่ไหม
ร้อนอยู่เฮ้ยตึงว่ะ
นี่ตึงว่าปิดไปนานแล้วนะ
หุยพี่ใช้กำสองสามอันที่ใหญ่
ใช่
นี่ก็ใช้ได้
มินตั้งมินตั้ง นี
โอ้ยมันกุ๊กกุ้มละ
่ กลับด้านแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวกล้องเราก็จะกลับด้านเหมือนกันนะคะ พี่ชี้อย่ามา
ดูน้ำมัน
ครั้งที่สามน้ำมันมันยังจะร้อนอยู่ไหม
อืมเริ่มอยู่นะเริ่มร้อนอยู่นะ
ยังร้อนอยู่เหรอทุกคน
น้ำมันตึงจัดประหลัดบอกเลยอ่ะโอ้
โอ
อ๋อเราต้องเปิดไฟเบาๆมันถึงจะเป็นแบบนี้นะ
มันเบาสุดแล้วนะน่ะ ตอนนี้เรายังปิดอยู่เลย เปิดสักนิดนึง
เปิดนิดนึง โอเคเท่านั้นพอนะ
ไปอ่ะ
เอาให้ไฟมันไม่ค่อยแดงมาก เอ๊ะ ทำไมฉันต้องเลย
มีแค่นี้พอแล้วไฟอ่ะ
สาหร่ายเอาสาหร่ายทอดไหม
โอ้โห มัน
มันเยอะเกินแล้วกินดูสิ ร้อนอยู่ไหม
ก็อร่อย มันมีกลิ่นปูนิดนึง มันน่าจะเป็นขนมปูเลยนะ
อืม
มันน่าจะเอาปูทำมั้ง มันไม่กินอ่ะ
อืม
อร่อยไหม
ปี
อร่อยอ่ะแต่ของเราไม่ค่อยกรอบของคนอื่นกรอบมากเลยนะของเราไม่ค่อยกรอบ
นี่นี่นี่เดี๋ยวเราจะให้น้องเหมยกิน เอ้ยกินใหม่กินใหม่
อืมอันนี้กรอบมากอืม
กินใหม่
แบบ
อู้มีคนกินโชว์เลยทุกคน โอ้โห
สูง อร่อ
อร่อยคนทอดก็คือน้องเหมยนั่นเอง
ย ทำได้อะ
อู้ได้แล้ว
อืม มันไม่ค่อยกรอบเนาะถ้ามันมันไม่ค่อย
ตกลง อ๋อไม่ได้ไฟดับซะหน่อย เหมือนเราไม่เปิดไฟอะ
ไม่เปิดไฟก็มันยังตึงสวยๆงามๆเลยนะ
ไม่ใช่ มันแรงเกินไปปะ
ว้า ว อย่าแย่งกันกินน้ำมันนะฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลจอร์จ
มีขนม อร่อย ทอดไปทอดไปกินไปนะคะทุกคน
อร่อยนะ ไปหาซื้อได้นะไทย
มันอร่อยจริงๆหาซื้อได้ที่ไทย
แล้วก็ซื้อมาจาก
<laughs> แต่ไม่รู้ว่าอยู่ร้านไหนนะ เพราะเราไม่ได้ไปขายนะคะ แล้วเราก็ไม่ใช่คนทำด้วย
เราไม่ใช่คนซื้อด้วย
<laughs> คนอื่นเข้ามาให้แล้วก็เออ
มีคนให้เฉยๆฮะไม่ได้ซื้อนะ
มีคนให้เฉยๆ
อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันไม่พองตัวมันแย่งกันกินน้ำมันอ่ะ อันนี้สวยเพิ่มดีเดี๋ยวมัน
น้ำมันอีกนิด ไม่ใส่เพิ่มอีกนิดนึง
อู้ ดูมาดูอันนี้น่าจะพองสวยๆนะ ขอลองอย่าเข้ม
ไม่ต้องใส่ทีละอันทีละอันแต่มันมันทอดนานอ่ะเราอยากใส่เยอะๆไง
ใช่ แล้วก็ใส่ทีละสองตัวได้นะดูนะเนี่ยมันก็จะสวยแบบนี้เลย ทอดขายได้ด้วยนะ
ไม่กลับดังอ่ะกินกลับดัง กลับดัง
อร่อยมาก
หัวกับหาง
โอ้
เราเป็นคนนั่งกินน้องหมวยเป็นคนนั่งทอด
เราก็กินไปด้วยนะแต่อยากกินก็กินนะ แบบคืออร่อยอ่ะ
ไม่กลับด้านเหนียว
ไม่กลับ เพราะว่า มันจะไม่
เราจะกิน
อืมอร่อยอ่ะ ทอดขายได้เลยนะ
มีเสียงกรอบๆ
อืม
ที่ไม่กลับด้านกับที่ไม่กลับด้านนะเป็นไง
อันนี้ไม่กลับอันนี้กลับด้านนะ
เหรอ
อืมอันที่ขาวๆเนี่ยไม่กลับด้าน พี่ให้เงินไปซื้อข้าวนะจ๊ะ รอเล่นโอ้โหอันนี้สวยมากเอาไปขายได้เลยนะเนี่ย
ดูคนทำผมก็ไม่มัด
ไม่เอาอะไม่ชอบอะมันไม่ดีอะ
ดู ตาก็ไม่เห็น <laughs> โอ้โห
โอ้ยมันไม่
นี่แต่เราไม่รู้จักชื่อมันไม่รู้จักชื่อมันเราจะตั้งชื่อให้มันนะ
เราเรียกว่า ข้าวเกรียบปู
ว่าพาต้าข้าวเกรียบปูหรือเปล่าข้าวเก็บเออเกรียบเหรอข้าวเกรียบเออ
ข้าวเกรียบ หรือว่าขนมอะไรนะ ไม่นะ
ขนม ขนมเส้นพาสต้าเอ้ยไม่ใช่
ไม่หรอกเนาะ
ขนมพาสต้าข้าวเกรียบปูนะคะโอ้โหโคตรเหมือนพาสต้าก็เลยตั้งชื่อมันออกมาใหม่ๆ
แต่จริงๆเขาน่าจะชื่ออย่างอื่นนะเขา เรา
อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วทุกคน
ถ้าใส่เยอะเกินไปมันก็ไม่สวยทำไงนะ
มันก็
ถ้าใส่เยอะเกินไปมันก็ไม่ได้ทุกคนมันจะจะไหม้อ่ะ
นี่ครั้งนี้เราจะทอดสาหร่ายกันนะคะ
โอ้โห น่าลอยน่าลอย เยอะน้อง น้องเล็กรอกินนะจ๊ะ
เราทอดเกี๊ยวนะสาหร่าย
ไฟมันไม่ค่อยแรงนะสาหร่าย
เราไม่เปิดไฟค่ะ
ทำไมอะ สาหร่ายมันต้องการความร้อนแรง
เหรอ
อืมอันนี้ อืมอร่อย อะไร เรามาได้สิบปีแล้วค่ะ ไม่สลายค่ะ
คุณเนาะ กลับด้าน
กับย่านย่าน โอ้ยทำไมมันสีมันแปลกๆไปแล้วเนี่ย อืม ดับด้านยาก
อืมต้องแบบนี้
อืมกินขนมดอก่อนนะจ๊ะนี่เลย อืมอร่อย อืมอันนี้กรอบมากเลยนะ อืม อันนี้กรอบมากเลย
ทอดสาหร่ายแล้วนะคะทุกคน
ตาหลิวเป็นตัววิเศษช่วยเราแล้ว
หมดตัวละ
ขี้เกียจแล้ว
อ่ะล่ะเอาปากมาตักเลยอ่ะ มันห่อนะมึงเหรอ
เออ
ยางมันไหนโยโย่อะนั่ง
มาแล้วมาแล้วมันจะไหม้แล้ว ไม่ไหวแล้วลูก
ขนาดฉันดับแล้วนะไฟมันอะ
แรงเกิน
ไฟมันแรงเกิน
ลุยลุยจังเลยไม่สงสารน้องเกียบเลย โอ้โดนอีกแล้วลูก นี่ ถ้าทำโอ้ยตะเกียบนี่มัน
เสร็จแล้วนะคะทุกคน
ทอดสาหร่ายตลอดดูดู เลยนะ อร่อยมากเลย เอ้ยเอ้ยกลับด้านสิคะรออะไร โอ้ย
เอามันไปปิดกล้องได้เลยนะเนี่ย
มันใหญ่มากกินแล้วก็ปิดกล้องได้ แดกค่ะแล้ว คำคมบะหมี่
เอาออกคือมันจะ
เดิม
ไปแล้วนั่นเออไปแล้ว
เออมันไปแล้วมันไปแล้ว
มันไม่อร่อยแล้ว
เธอมาทอดดิ โอ้โหไฟแรงที่ผายเลย
ไฟมันแรงเกินอ่ะ
ต้องรีบกลับด้านแล้ว
มันอมน้ำมัน
นี่มันน้ำมันเลย
อร่อย
อร่อย อร่อยมากเลย